สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีค่ะ
ขณะนี้เวลากี่โมงแล้วเนาะ
ใกล้แล้ว ใกล้ตุยแล้ว
วันนี้คุณครูทำอะไร
ออกข้อสอบค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้คุณครูด้วยนะครับ โรงเรียนอื่นเขาน่าจะสอบหมดแล้วเนาะใช่ไหม
ไม่รู้อ่ะ
แต่ว่าโรงเรียนนี้คือหลังเขาใช่ไหม กำลังทำข้อสอบให้เด็กๆนะครับ สอบวันไหนเนี่ย
สอบอาทิตย์หน้า
สอบอาทิตย์หน้าครับ ขมักเขม้นมากเลยนะครับคุณครู สอบแล้วก็ประเมินแล้วก็ หลายอย่าง ปิดเทอมสิ้นเดือนแล้วมั้งเนาะ
ใช่
ตอนนี้คุณครูก็ กำลังออกข้อสอบให้เด็กๆนะครับ ขณะนี้เวลาก็ ประมาณ6 โมงเย็นแล้วนะ ยังไม่ได้กลับบ้านนะครับ ใกล้จะสอบแล้วโรงเรียนอื่นเขาปิดเทอมกันหมดแล้วมั้ง แต่คุณครูโรงเรียนนี้ยังไม่ได้สอบนะกำลังออกข้อสอบให้เด็กนะ ดูหน้าคุณครูหน่อยเลย มาดูหน้าคุณครูหน่อยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคุณครูด้วยนะครับ <laughs> กดติดตามคุณครูปูด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้คุณครูด้วยนะครับ <laughs> คุณครูทำงานยังไม่เสร็จ ก็ยังไม่ได้กลับบ้านนะครับ อยู่เป็นกำลังใจให้คุณครูก่อน อยู่เป็นเพื่อนคุณครู คุณครูทำงานครับ ใกล้เสร็จแล้ว คนเดียวอะ10 วิชา เยอะมากอะนะคุณครู คนเดียว10 วิชาคือเยอะมากอะ หัวฟูมาแล้ว เดินเล่น เดินเล่นรอคุณครูก่อน เดินเล่นรอคุณครูทำข้อสอบแป๊บนึง ใกล้จะเสร็จแล้วใกล้จะเสร็จนี่ไม่ใช่เสร็จ10 วิชานะครับไม่ใช่นะครับใกล้จะอันนี้ได้กี่วิชาแล้วนะ ฮะ
ได้เกินครึ่งทางแล้ว
ห้า ไหม ได้5 วิชาแล้วนะครับ เหลืออีก5สู้ๆ ครูปูสู้ๆครูปูสู้ๆเหลืออีก5วิชาแล้ว
แป๊บนึงค่ะใกล้แล้ว
ครูปูสู้ๆ ใกล้แล้ว5วิชาแล้ว
ใกล้ตุยแล้วไม่ใช่ใกล้เสร็จนะใกล้ตุย
บ๊ายบายฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย